ที่ไหนลูกที่ไหนลูก
โอ้ยดังกึกเลย
ไปไหนดีไปไหนดี
ไปขึ้นไปแล้ว
ไปไหนดีไปไหนดีไม่ตก
ก้าวขึ้นไปสิ
ทำไมขาสั่นนะ
ไม่ต้องกลัวไป
ไม่ตกไปเลยลูก
อันนี้เท้าใช่ไหม มันก็เหมือนบันไดนี่แหละเอาเดินขึ้นไปเลยแล้วก็เข้านะอุโมงค์ มันสไลเดอร์ลง
เพิ่งตื่น ไปเข้าอุโมงค์ออกมาไป
เอาปักศอกไปเลยเกาะสะพาน
ตามมาตามมาตามมาป้ารออยู่ตามมา ขึ้นมาแล้ว
นี่เกาะอันนี้เกาะอันนี้ขึ้นไปเลยเกาะทีละอันยืนขึ้นแล้วก็เกาะ
แล้วมันก่อนลูกเล่นยังไงอ่ะที่ลูกมาเล่น
แล้วก็เกาะรองเท้าขึ้นไปก่อนเพราะว่าเขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้านะ เร็วนี่เกาะตรงนี้ขึ้น
ไอ้จีสู้สู้
ยืนขึ้นไปเกาะอันนี้
สไลเดอร์มาเร็วลงมาเร็ว เร็วมาเล่นเลยเดี๋ยวกลับคนเดียวนะ เล่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวพาไป ลงอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวพาไป ลงมาเลยลงมาเลยแล้ว น้องมาเร็ว ไม่ไปเหรอ ไปอันไหนไปอันนู้นเหรอ ไปลูกไปขึ้นมาเร็ว ลงสไลเดอร์เปล่าจะไปอันไหนสไลเดอร์อันไหน เอาขึ้นมาเลยครับเดินมาเลยไม่ต้องกลัวไปอยู่ไปอยู่มาเลย นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ ไปจีบไปอยู่นี่ มาเร็ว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 น้องมาเร็วมาสู้สู้มาเร็วมาเร็ว จับราวแล้วก็เดินมาเร็วมาเร็ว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  ดูคนมาเต็มเลยเร็วเร็ว มาลูกไม่มา ว้าว ชอบไหมครับ ชอบไหม ไปอีกไหมขึ้นอีกไหมขึ้นอีกไหม อันเล็กดีกว่าเหรอ ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นเป็นไหม ขึ้นได้เหรอสไลเดอร์ ให้น้องเล่นด้วยลูก ไปอันบนอันใหญ่ไหม ไปอันใหญ่ไหม ทางนี้บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่นี่สี yellow นี่ บันไดอยู่นี่นี่นี่ ขึ้นเลยขึ้นเลยมีเพื่อนไปด้วยแล้ว น้องขึ้นก่อนเดี๋ยวเพื่อนตามไป ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวจับบันได ไม่เป็นไรไปได้เลย ขึ้นได้ไหม นี่จับอันเล็กนี่จับอันเล็กจับอันเล็กจับอันเล็ก เห็นไหมลูกเห็นน่ากลัวเลยแล้วก็เข้าไปในอุโมงค์ เข้าไปในอุโมงค์เลย อุโมงค์อุโมงค์ นี่ทางซ้ายทางซ้าย เข้าไปเลย ส่วนยังไง น้องน่ารักไหม <laughs> ไปไหนต่อ ขึ้นตรงไหนต่ออันเล็กอันใหญ่ อันใหญ่อีกแล้วเหรอ อันใหญ่ไหมล่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมาอันใหญ่ เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆโอเคยัง ขึ้นอุโมงค์เลย เอ้าลงยังไงล่ะไม่เห็นลื่นเลย ไปไหนต่อ นุ๊กเขาลงมาแล้วนุ๊ก ลงแล้วยังเขามาแล้วนุ๊กอย่าขวางเขานะลูก เอาลูกขึ้นบันไดเลยลูกบันไดอยู่ไหน ให้เพื่อนเล่นก่อนนะอย่าแย่งนะ